สบายดีทุกคนตอนนี้เฮากะกะละเฮาตอนนี้ก็มาพบกับช่องของนี่เนาะมื้อนี้นี่ก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดของกินเนาะเฮ็ดของกินกินตอนเที่ยงเนาะทุกคนไปไปเบิ่งเนาะกันว่าสิเป็นแนวใดว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
อืม กะหล่ำปีให้โลไอโลแล้วยังกินของเผ็ดก็ได้ยังเผ็ดจืดๆนะ ผัดอันไอโลกินผัด ผัดกะหล่ำปีแล้วก็สิเฮ็ดไข่ข้นให้ลาวแล้วก็อัน ของนี่ก็สิมีเป็นตำบักหุ่งเนาะกับปิ้งไก่ อืมเป็นคือบ่เข้า แล้วก็บ่ถูกทาง
น้องกัดแขน เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เขาก็ได้จะย่ำแล้วแหล้วเนาะแล้วก็มีในมะกะทินแล้วก็มะกอกแล้วก็มักเล่นย่างมักนาวไปเอามักนาวก่อนเนาะ มะเผ็ดก็
ข้าวเที่ยง
บ่สุกปานใดพอแต่เพิ่ม
ล่างเนี่ย อืมว่าสิไปซื้อปุ๋ยใส่ดอกไม้ค่ะ
โอ้ยาละกว่า
ดอกอัน ปูนสีบัว
บ่เป็นพอแห้ง
อืม
เป็นหลายเตะ
หน้าปีนี้มันเป็นอีหลีเลย
เป็นหลายเตะ
อืม ใส่อีหลี มะเขือก็ยังมีอยู่เลย
บ่ได้อยากใส่
อืม
ทุบกระเทียมมาก่อนนะ อีเจออันนี้นะเอามา
บ่วงไปใส่บ่วงเอามาค่ะ
แกงเอามากับข้าวนี่
ใส่พอให้มันหอมเนาะพี่น้องผัดผัก
ใส่กระเทียมใบลายมันยังหอมทุกคน ใส่กระเทียมลายแล้วแซ่บไผ่ตำใส่
มันสิเหม็นกระเทียมได้แล้วใส่หลายจ้ะ
สิแม่นอีหยังเจ้าตำกันยังบักหลายๆนี่ก็สิเป็นผงชูรส ผงชูรสใส่ให้มันแซ่บ อ่ะ น้ำตาลน้ำตาล เฮ็ดยังไงนะ
ไข่ข้น กินกับข้าวสวย ไข่ข้นพี่น้อง
สีสันน่ากินบัดกินแล้วบ่อร่อย
แซ่บเลย
กินแล้วเลยบ่อร่อยเลย กินอร่อยในมาสเตอร์เชฟ ตอนนี้เขากะ ใส่หมักเล่นลง ใส่หมักเล่นหลายๆนะทุกคนเพราะว่ามันบ่มีหมักนาวเด้ใส่หมักเล่นแทนนะอันนี้ก็สิเป็นหมักกอก คนไทยห้องหมากอิหยังหมากกันเนี่ย
กอกคือกันเหรอ
กอกว่า เขาก็จะมาใส่น้ำปลาแดกนะทุกคน ปลาแดกกับปลาแดกต้มปลาแดกซุกเอาปรุงเอาหั่นนะ แต่เฮือนอันพี่น้องนะเขาเจ้าให้เนาะ ให้มาตำหมักคุง พอมากินตำหมักคุงเด้
มันก็ตักเนาะ
แซ่บ เค็มขุ่น กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วทุกคน ผู้พัดพักก็จะน้ำลายแตกละ
อืม
<laughs> เอาหน้าไปให้ต้นไม้ อืม ได้
แซ่บบ่ ใส่ข้าวปุ้นนำบ่
บ่กินกับมัน
อืมกินกับเอา
แต่ผงชูรสตื่มอีกมันบดนัวมันบดแซ่บหลายเนาะ
นี่ขออันน้ำอันนี้นะ
ให้มันแซ่บหลายๆเขาว่างั้น มาห้องใส่
ขอน้ำมันหอย
มาห้องใส่คืน อ้าวพุ่งใส่ห้องน้ำ
ซีมดูพอบ่ซ้ำนี่
นี่ ผัดผักกันยังมาให้นี่ซีมนะทุกคน
ซีมแล้วเพราะว่าอ้ายเรากินเค็มบ่ได้เนาะพี่เนาะ น้องเพิ่นมักออกกินเค็ม พอบ่หรือใส่น้ำปลาใส่น้ำมันหอยอยู่
ซื้อน้ำมันหอยอีกหน่อยหนึ่งปะ
อืม
เพราะอันนี้เป็นคนเห็ดกินแซ่บนะเนาะทุกคนใครก็เลยมาให้ซีม
อืม
<laughs> บ่ได้ขี้โม้ได้ แซ่บอะไร เฮ็ดอีหยังกับเบิร์ดเบิร์ด อืม เดี๋ยวนี้แหละคน ซีมก็ อืม อืมแซ่บ
เริ่ม ขึ้นมาเลย
อ่ะแต่เป็นนัวเดี๋ยวได้
อ้าว ไปใส่อีกว่าแซ่บแล้วไปใส่อีกทางแตงโม
มาซิม ไม่ได้นัวแห้งด้วย
อืม
เกลือ
อืม
ผักละ ตำอยู่ทงหน้านะแห้งแซ่บทุกคน
อืม พอจะจานมันเลยนี้ จานนี้ไม่โน่หรอวะ
นะ
พอจะจานนั้นแล้วก็กระปุ้นตัดตัดใช่
รู้สึกคนสีสันซ้ำ
อืม
นี่เขากะเอามากระทินห้วยหนามันเนาะ
อืม
ซิมจะบ่หยุดเห็นแล้วบ่ท่านผู้ชม วันนี้เขากะเอาข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ตักใส่ในข่างมัน บ่เบิดก็สิเอามากินอีกขอบคุณ ทุกคนสีสันตำ สิประมาณนี้
กะปิปลา
นี่ก็ปิ้งปลา อันนี้ก็ผัดผัก
ผัดผัก
อืม ตอนนี้เรากำลังสิกินเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องก็เนี่ยกินตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งมีผัดผักมีปลาทูปิ้งกับไข่คน แซ่บวันนี้
จ้ะ
อืมไม่ถึง อืม <laughs> แม่ห้องชาวติ๊งหนึ่งกินข้าวน้ำแม่แม่
มาเลิกกินข้าวลูก
<laughs> เดี๋ยว นี่นี่ลงครัวเองเนาะนี่ก็เบื่อยลงครัวเองเลยได้มื้อนี้
ลงลงมือทุกคนมาเด้อ
เฮ็ดกิน อืมแซ่บบ่อยโล
ได้ปลาทูกินไหมลูก
ผัดผักแซ่บบ่ อืม อืม อ่า
อืม
ตอนนี้ก็สิขอกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มาลูกมากินข้าวมา
สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอกินข้าวก่อนเนาะ จบคลิปนี้